เวฟร้อยห้าไอตัวใหม่ ใช้งานได้สักพักแล้วฮะ อ่า มีทำปั๊ม ยิงทรายฮะ แต่งเรียบๆครับ ไม่มีอะไรมาก นำท่อมาใส่ เป็นท่อร้อยยี่สิบห้าตัวเก่า
ดำดำสายโอ้โอ้โหดำดำสาย
เดินคอบ้องมา
โจนถ่ายกูดิ
ไม่แพง
โจน
ท่อแค่
โจน โจน
พันร้อย
โอ้ดำดำสายโอ้
ไอ้บ้า อยากติดรถหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวไปลง YouTube เปิดไฟด้วย
รถผมเองครับ
ทำสีอาร์มดำอะ ชิคเมียม ไม่อยากเหมือนเขา ไม่อยากเหมือนใคร
รถผมเองครับ
อยากเหมือนตัวของตัวเอง แต่งเรียบๆ ยังทำได้อีกเยอะฮะ
ไปถ่ายกูด้วยเพื่อน
อ่ะได้ดิ โอ้โห มืดตึ๊บเลย
ไม่ใช่เลย
เอายูช็อค ยูบ็อกกว้างมากเลยฮะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลย
นี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่เพื่อนถ่ายนี่ เพื่อน
อ่า เพื่อนขอถ่ายก็ถ่ายด้วย โอ้โห โอเค เรียบเรียบ เรียบมาก